สวัสดี เอฟ ซี เวียงห้วยแถลงทุกท่านครับ วันนี้ก็มา ดู พระเครื่องกันครับมาพระวันนี้ก็ มีพระรูปหล่อให้ พิจารณากันสามองค์นะครับ คือพระในวันนี้ก็จะมี พระชัยเขื่อนใหญ่หลวงปู่เอี่ยม แล้วก็ พระพุทธกวัก หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง และองค์ที่สามก็ ชินราชหลวงปู่เผือกออกปีศูนย์แปดนะครับนี่ เอฟ ซี วันนี้ก็ได้พามา หยิบพระใกล้ตัวเอามานำเสนอ เอฟ ซี นะครับ พระที่มานำเสนอ เอฟ ซี เนี่ยเป็นพระที่มา พูดคุย ให้ เอฟ ซี ให้ชมนี่ไม่ได้สอนนะครับ คือเอามาขายตั้งใจเอามาขายครับ เอฟ ซี ไม่ได้โชว์ครับ ไม่ได้เปิดคอร์สสอนให้ เอฟ ซี ว่าพระอย่างนั้นนะ อย่างนี้อย่างงี้อย่างนี้นะครับ คือพระนี่เอามาไลฟ์ทุกวันนี่คือต้องการขายนะครับ เอฟ ซี คือเน้นเน้นขายมากกว่าเน้นสอนนะครับ คือได้มาก็ถ้า เอฟ ซี ชอบก็สนใจก็ ทัก add ไลน์เข้ามา ขอดูภาพเพิ่มเติมครับ พิจารณากันให้ชอบครับ ดูกันให้รักครับ ไม่ต้องขนาดเราดูแล้วดูให้แท้แล้วก็ มาสอนอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะครับ คือต้องการขายครับ เพราะว่าคนที่ซื้อนี่ส่วนมากก็จะเป็นคนเก่งอยู่แล้วครับ ซื้อด้วยความศรัทธา ซื้อด้วยความชอบ เพราะว่าพระเครื่องนี่ คนเก่งก็เยอะแยะครับ แต่ถ้า คนไม่เก่งเขาก็ ไม่ได้ออกตัวนะ คือ ไม่ไปก้าวก่ายความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็ คนเรานี่ ก็ภูมิปัญญาคนเราไม่เท่ากันครับ คือขนาดคนพูดก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะฮะ <laughs> เพราะว่าพยายามจะเอาพระมาขายมากกว่าที่จะมาสอนครับ ไม่ได้เปิดคอร์สสอนนะครับ ไม่ได้เปิดคอร์สเพื่อที่จะ ให้เปิดช่องเพื่อ จะตำหนิใครครับ เพื่อส่วนมากก็เปิด ช่องมาเนี่ยเพื่อที่จะขายครับ ถ้าว่างก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งคือ จะได้นำเสนอ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ที่ชอบเล่นพระเครื่องจริงๆ ชอบสะสมพระเครื่องจริงๆนะครับ ต้องการขายมากกว่า สอนหรือว่าให้ความรู้ หรือว่าอะไรประมาณนั้นครับ ก็ ส่วนมากก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า คนเรานี่ไม่มีใครเก่งทุกสายครับ ส่วนมากก็ขอให้ชอบ ขอให้รักก็ทักเข้ามาแล้วกัน เอฟ ซี เพราะว่าราคาจะถูกจะแพงนี่อยู่ที่คนขาย คนที่ออกตัวนี่เขาก็จะรู้เองว่าพระเขาสมควรออกราคาไหน บางคนก็ขายถูก บางคนก็ขายแพงเป็นเรื่องธรรมดา เอฟ ซี วันนี้ก็ขอนอกเรื่องสักหน่อยครับก็ขอประทานโทษและขออภัยครับเพราะอาจารย์ทุกท่านบางคนที่เข้ามาก็ ก็มีแต่คนเก่งๆกันทุกนั้นนะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ขอใช้เวลาพูดคุยเรื่องนอกสามนาที วันนี้ก็เข้ามาครับนาทีที่สามนิดๆก็มาดูฮะพระชัยฮะนี่ก็เป็นพระชัย ที่ได้มาใหม่ๆกันเลยครับได้ใหม่ๆครับได้มาก็ แบ่งพี่ๆอาจารย์เข้ามาครับเดินมาอย่างเงี้ย พอดีก็ได้มาใหม่ก็ นี่ฮะ เป็นพระชัย เขื่อนใหญ่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับปีสองสี่ หกสามอ่าฮะ นี่ครับพอดีไปถามครูเขามาครับครูเขาก็ตอบไวมากครับครูเกิลครับฮะครู ครูนี่เก่งมากครับก็ถามไปครับเราไม่มีอะไรครับ ทฤษฎีเดียวคือเราถามครูครับไม่เป็นถามครูครับ บางทีก็เจอครูดีครับบางทีคนลงข้อมูลก็จะบอกให้เราคร่าวๆให้เก๊แท้เนี่ยอยู่ที่ พระเท่ากันอาจารย์ เพราะว่าทุกอย่างนี้เข้ามานี่ เราถามครูกัน นะฮะแต่ว่าผู้เขียนก็ ผู้เล่าก็พอจะรู้คร่าวๆอันนี้ก็มาดู อันนี้เป็นพระชัย เจ้าคุณเท่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังฮะนี่เจ้าคุณเท่า หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเป็นพิมพ์ เขื่อนใหญ่ฮะเป็นพิมพ์เขื่อนใหญ่ โลหะก็ออก อ่าครับ สำริดฮะสำริดออกสำริดแล้วอ่า ก็จะออกแนวแบบ ขันลงหินสำริดไปแล้วนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะมีเส้นประกบแม่พิมพ์ฮะ ใต้ฐานก็อุดชนะโลงฮะนี่เก่า คนขายก็จะขอพูดได้เลยว่าเป็นพระแท้ดูง่ายครับนี่พยายามคือบอกที่บอกง่ายมีคนขายที่ไหนไม่มีใครบอกว่าพระเก๊แล้วครับมีแต่บอกว่าพระแท้ดูง่าย แต่ซื้อขายนี่บอกได้เลยถึงยังไงยังไงก็ รับผิดชอบตัวเองก็ทักมาแล้วกันครับ พออย่าว่ากันเลยครับ ขอให้ท่านซื้อพระเขาให้ได้ก่อนก็พอครับนี่ครับ อย่างนี้ก็ผมกว่าจะซื้อมานี่กว่าจะอ้อนมาลูกพี่เอาเท่าไหร่ครับเอาพันหนึ่ง ขอสักเก้าร้อยนะโอ้กว่าจะเขาเอาได้นี่มันนานมาก อะไรประมาณนี้ครับสมมุติสมมุติตามเรื่องครับนี่ วันนี้ก็เป็นพิมพ์เขื่อนใหญ่ เจ้าคุณเท่าวัดหนังครับเจ้าคุณเท่าเป็นพระยุคเก่านะสมัยนู่นนะครับ เก่าแก่เลยอ่าครับผม นี่ฮะเป็นพระเก่าครับวันนี้ก็มา นำเสนอ เอฟ ซี ครับนี่ครับ จุดประสงค์ก็ต้องการ อยากจะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามามือซื้อดีๆในช่อง YouTube นี่คนอยู่ต่างประเทศเยอะฮะ ช่องทางหนึ่งที่ผม คิดว่าเป็นการ ขายได้ ได้ไกลฮะอยู่ทุกที่ เอฟ ซี บางท่านก็อยู่ไกล ก็อยากได้พระก็ ชม ซื้อขายแบบเพลินๆก็ เออเปิดเข้ามาก็ อาจจะเจอแบบพระถูกใจอะไรประมาณนั้นครับก็ จะได้พิจารณาซื้อขายกันครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ นี่ฮะองค์แรกเลยครับนี่ไม่ต้องซูมอะไรมากมายเดี๋ยวผมมี รูปสตูไว้ท้ายคลิปนะฮะท้ายท้าย ท้ายวิดีโอก็จะเอารูปสตูให้ พิจารณากันอีกทีหนึ่งนะฮะเอาคร่าวๆฮะ องค์นี้ นี่บอก อุบเลยว่าค่อนข้างจะเปิดราคานี่ ก็มือซื้อจริงๆทักมาได้เลยครับฟิตจริงๆทักมาได้เลย ครับผมแต่จะมา พูดคุยขอราคาก็ทักมาที่ไลน์ดีกว่าครับใต้กระทู้ไม่ต้องทักมาครับผมไม่มีเวลาครับคอมเมนต์ ครับเพราะว่าส่วนมากก็ ไม่มีเวลาอยู่หน้า YouTube อัดแล้วอัดเลยรอขาย หน้าคลิปนะหรือไม่ก็โทรศัพท์อย่างเดียวครับใน เอฟ ซี ถ้าอยากได้พระ อยากได้ถูกๆก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยครับ add ไลน์เข้ามาได้เลย ที่ช่อง YouTube นี่ก็อัดลงไว้ขายอย่างเดียวครับนี่ครับ เอฟ ซี นี่ฮะแบบนี้เขาเรียกว่า พระชัยเจ้าคุณเท่าวัดหนังครับ พระนี่ครับ ต่อไปก็ดูองค์ที่สองกันเลยครับองค์ที่สองนี่ องค์ที่สองก็เป็นพระพุทธกวักนะฮะ นะครับ หลวงพ่อ เขาเรียกว่าหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังครับเป็นพระพุทธกวักนะฮะ อันนี้ก็สองสี่เก้าห้าเป็นพระเก่าแต่เป็นเนื้อแดงเนื้อแดงนี่ ค่อนข้างจะหายากมากครับเนื้อแดงส่วนมากก็จะเจอเนื้อทอง เนื้อ เนื้อเขียวเนื้อเขาเรียกเนื้อวรรณะสีเขียววรรณะออกแบบอินโดจีนนะแต่นี้เป็นวรรณะแดงวรรณะแดง วรรณะแดงนี่ค่อนข้างจะหาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับ หายากหน่อย ครับผม เนื้อแดงเป็นพระเนื้อที่ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับเนื้อทองผสมนี่แหละครับแต่วรรณะออกแดงๆนี่ฮะ ทางตะไบฮะ พระฟอร์มส่องดูแล้วพระฟอร์ม น่ารักครับพระฟอร์มน่ารัก ฟอร์มน่ารักพระเก่าแน่นอนพระเก่าแน่นอนนะ ไม่ต้องการันตีครับดูที่องค์พระกันเลย นะฮะใส่ตรงเข้ามาเขาก็รู้กันเองครับคนเล่นพระหล่อเขาก็รู้กันเอง นะฮะนี่ครับ ต่อไปก็ดูพระ หลังจากปี สองพันห้าร้อย แล้วนะฮะนี่ก็เป็น เป็นพระ ชินราชหลวงปู่เผือกฮะ อันนี้ก็ออกมาหลังจากปี สองพันห้าร้อย แล้วฮะเป็น ชินราช วัดกิ่งแก้วนี่ฮะ อันนี้ออกปี สองพันห้าร้อย สิบแปด ฮะนี่เป็นพระที่ ชินราชรุ่นสอง ของหลวงปู่เผือกก็ว่าได้ฮะรุ่นแรกท่านออกนู่นเนาะแปดห้าฮะ อันนี้ออกศูนย์แปด เป็นเนื้อทองผสม นี่ฮะฐานก็ ตะไบนี่ฮะ ข้างขอประ ประกบ นี่ฮะ อันนี้ก็ออกปีสองพันห้าร้อยแปดนี่ครับ เป็นพระค่อนข้างที่ ฟอร์มนี่ ฟอร์มพระแท้ฮะฟอร์มพระแท้ว่า ว่ากันนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าฟอร์มพระแท้ ครับดูให้ชอบนะ ค่อยทักสอบถามราคากันมาครับ เอฟ ซี เพราะว่า ดูให้ชอบก็ทักมานะครับ ท่านทักมาซื้อผมให้ได้ก่อนครับไอ้เรื่องรับประกันและรับประกันนี้ท่านดูให้เป็นก่อน ถ้าดูไม่เป็นช่อง YouTube นี่ท่านก็แคปรูปถามผู้เป็นถามคนเป็น ดูเป็นดูแท้ดูชอบแล้วค่อยทักมาถามราคาก็ได้ครับจะได้ไม่เสียเวลา แต่ถ้าท่านโอนตังมาเนี่ยผมส่งพระตาม ตามโพสต์แน่นอนครับพระแต่ละองค์มีไม่เกินสององค์นะครับเพราะว่าเดินซื้อขายทุกวัน ส่งแทบไม่ทันบางที ส่งแทบไม่ทันคือหาพระไม่ได้ <laughs> ว่างั้นหาพระไม่ได้ที่จะมาให้ เอฟ ซี ผมพระในทุกวันนี้หายากมากพระแท้หายากมาก ครับพระเก่าหายากมาก พระเก่าหายากมาก อันนี้ก็เป็นชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วฮะอย่างนี้ก็ ฟอร์มน่ารักนะครับดูให้ชอบก็ทักมาครับ เอฟ ซี ครับผมนี่ก็ ส่งยังไม่ครบ ในโลกนี้มีหลายประเทศยังไม่ครบ ประเทศเลยเผื่อจะมีประเทศแปลกๆเนี่ยทักมาอย่างนี้ คนไทยไปอยู่ต่างประเทศเยอะนี่ครับช่อง YouTube ผม ขายพระเก่าฮะ ขายด้วยความศรัทธา ครับ อะไรพยายามเอามาขาย เอฟ ซี ได้ก็เอามาครับ แท้มั่งเก๊มั่งก็พิจารณากันเอาครับ เอฟ ซี ซื้อให้ได้ก่อนทักถามราคาให้ได้ก่อน ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เองครับ เพราะว่า จังหวะนี้มันหามา บางทีก็ แล้วแต่ความรู้ ย้อนมั่งไม่ย้อนมั่งพระมันแท้หมดแล้วครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็ นี่ฮะ คลิปนี้ก็เอาแบบสั้นๆครับชมกันสามองค์นะฮะ เริ่มต้นไปเลยก็องค์แรกก็เก่าหน่อย สองสี่หกสามองค์ที่สองก็สองสี่เก้าห้า ชินราชองค์สุดท้ายก็ สองห้าศูนย์แปดฮะนี่ครับ วันนี้ก็ฝากคลิปสั้นๆนะฝากคลิปสั้นๆท้ายคลิปท้ายวิดีโอก็จะมี ภาพนิ่งให้ เอฟ ซี ได้ดูฮะ เผื่อว่า เอฟ ซี พิจารณา จากภาพสตู ก็จะได้ พิจารณาว่าเออ น่าสนใจหรือเปล่าพระแท้หรือเปล่า ถูกใจหรือเปล่า เอฟ ซี ดูดีๆดูให้ชอบแล้วค่อยทักมาถามถามราคากันที่ไลน์กันได้นะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube ผมเวียงห้วยแถลงทุกท่านครับ ครับ ก็รักทุกคนครับไม่มีความโกรธครับไม่รู้จะเกลียดไปทำไมครับเล่นพระ ก็ คนเก่งๆเขาก็มีเยอะครับคนซื้อดีๆเขาก็ แท้มั่งซื้อ ซื้อแท้มั่งซื้อเก๊มั่งเขาก็ซื้อทุกวันครับเพราะว่าเขาซื้อโดย มันเป็น ยายุวัฒนะในการในการเสพ การเสพพระเครื่องนี่บางทีก็ทำไม่ได้ซื้อนอนไม่หลับผมเหมือนกันครับบางทีก่อน ซื้อมาเรื่อยๆรู้ทั้งรู้ว่าพระไม่ใช่สายตัวเองก็ซื้อ นี่คือถ้าดูแล้วชอบมีวาสนาตรงกันก็ซื้อมาก่อนครับถ้าไม่ซื้อถ้านอนไม่หลับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน ผมเวียงห้วยแถลงก็ฝากไลน์ที่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด อ่า หรือไม่อยาก เข้ามา ทักมาในไลน์ก็ทักมาในเบอร์นี้ได้ครับ หรือ จะมากดติดตามในช่อง Facebook ก็ ชื่อเดียวกันครับเวียงห้วยแถลงครับผมมีตัวตนอยู่หน้าช่อง Facebook ครับ เพราะว่าซื้อขายกันตามสนามครับเจอกันก็ทักทายกันบ้างครับ ครับมีอะไรก็แนะนำก็ทักมาในไลน์กันได้ พูดคุยกันได้ครับผม ขายอย่างเดียวครับไม่รับเช็คพระครับ ไม่รับเช็คพระ ไม่รับสอนไม่รับอะไรครับเพราะว่าตัวเองยัง เอาตัวไม่รอดเลย <laughs> วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน เจอกัน คลิปต่อไปสวัสดีครับ